สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กันกับเกม Call of the Sea เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมาเก็บฉากจบอีกฉากจบหนึ่งนะครับ กับคราวที่แล้วเนาะที่เราเซฟไว้ อ่าน่าจะอันนี้ นะเป็นอีกฉากจบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค นี่ไง โอเคครับ คราวที่แล้ว ผมเลือกเป็น นี่นะครับ ปฏิเสธโชคชะตาและกลับบ้านไปนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาลองเลือกยอมรับโชคชะตาและจากไปจากแฮร์รี่นะครับ ก็คือกลับไปใช้ชีวิต เป็น เลือดพระเจ้านะ
We had a really good life. But that's not my life anymore, is it, Harry? Not after what I've been through on this island. Not after all I've found out about myself. I can't fool myself anymore. I have to accept what I truly am and leave you behind. I'm going back home.
โอเค
What a lovely melody. I don't believe I've ever heard more than a few notes. Until now.
ก็เป็นเผ่าเงือกกันแหละ จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็เป็นเผ่าเงือก
For years I thought I was sick.
เป็นเลือดพระเจ้า
But the truth is, I was homesick. My poor health, the pain, the suffering. It was all because of how far I was from here.
ตรงนี้เดินไปได้ไหมเฮ้ย เดินไปได้เหรอ เอ้า อ๋อเดินมาตรงนี้ได้ อุ้ย นี่ผมก็ว่าอยู่ว่ามันเหมือนแบบจะเดินมาได้
This key just appeared out of the blue.
เราเดินขึ้นไปอีกได้ไหม ไม่ได้นะครับ
This key just appeared out of the blue.
นี่ไงนะ เป็นแผนผังเขาเรียกว่าไงครับ เป็น Family Tree นะ เราอยู่ตรงนี้นะ นอร่า เป็น นั่นแหละ เป็นสายเลือดของเขาอะ ก็คือถ้าเรากลับไปใช้ชีวิตปกติที่แบบว่าไม่ไม่ได้กลับไปใช้ชีวิตเป็น
Everything seems so far away now.
แบบ สายเลือดพระเจ้าเราก็จะ
No trace of pain, no trace of sickness.
ค่อยๆ ป่วย แล้วก็ตาย นะครับ
Nothing besides this place.
แต่ถ้าเราเลือกที่จะ กลับมา
It's so pleasant to forget everything else.
ยอมรับตัวตนก็เท่ากับว่าเราจะมีชีวิตเป็นอมตะอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขาบอกไว้นะ
Nothing matters anymore.
คือแฮร์รี่
I'm finally one of the thousands of minds connected to the Ark.
อยากให้เรามาตรงนี้เพราะว่าเพื่อให้เราหาคำตอบกับตัวเองว่าเราเป็นอะไรอาการเป็นยังไงเงี้ยเพื่อให้ เรา
Connected with the Elder God.
เพื่ออยากจะช่วยให้เรารอดแหละ แต่ทางรอดก็คือต้องเลือกที่จะทิ้งแฮร์รี่หรือหรือไม่ทิ้งนะ
Bye, Harry.
ใช่ แต่มันก็อยู่อยู่ที่ตัวเราเลือกครับ แต่ฉากนี้ผมจะเป็นเลือกอีกฉากจบหนึ่งเฉยๆนะ แต่ฉากจบหลักผมได้เลือกไปแล้วนะครับ
No.
กลายเป็นเงือกแหละอยู่ในทะเล ได้มาดูคัตซีนที่สวยงามเหมือนเดิม <laughs> ผมจะหันจอไปดูมุมรอบๆเขาไม่ให้หันเลยนะ มันล็อกไว้นะครับ <laughs> โอ้
Efunglui Awachnagel.
โอ้แล้วก็พูดภาษาเขาด้วย แล้วก็จบ
Okay, are you ready?
<laughs> Yes, I'm ready.
One, two, don't forget the harmony. One, two, three.
รูป ทางด้านซ้ายที่เขาเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ตอนที่ผมเลือกเอ่อกลับไปหาแฮร์รี่แล้วก็ทิ้งตัวตนของตัวเองก็คือจะเป็นรูปตอนที่เขาป่วยนะ ป่วยแบบ ว่ามีจุดดำๆค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้นมาถึงใบหน้าแล้วก็
All my life is empty since I went away.
ตรงลำคอนะครับ
Skies don't seem to be so clear.
ตรงแขนนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยเห็นได้ชัด แต่รูปนี้เป็นรูปที่ตอยน่าจะถ่ายตอนคบกันแรกๆ
May some angel sentry guard you while I sleep,
ซึ่งใส่ถุงมือแล้วก็แปลว่าช่วงนั้นน่ะ เริ่มมี อาการป่วยแล้วนะครับ ก็คือมือ
and fate be kind to join us some sweet day.
ของนอร่าเนี่ยเริ่มเป็นจุดสีดำขึ้นมาแล้ว
Oh, how I miss you, dear old pal of mine.
Each night and day I pray you're always mine. Sweetheart, may God bless you. Angel hands caress you. While sweet dreams rest you,
แต่ผมชอบเพลงนี้มากเลยนะ มันเป็นเพลงที่ เพราะมาก ผมต้องไปหาแบบ
dear old pal of
หาฟังแบบตัวเต็มเข้ามาแล้ว เพราะมากเลยนะครับ เสียงเพราะมาก แล้วก็ดนตรีอะไรแบบ ฟังสบายมาก
Dearie, I'm so lonely. How I miss your smile and your tender loving way. I just want you only, want you all the while. May God decree I have you back someday. Oh, how I miss you, dear old pal of mine. Each night and day I pray
แต่อยากเห็นนอร่าตอนเป็นเงือกเนาะ
you're
อืม ผมอยากเห็นนะ แต่มันมันไม่ใช่เงือกตามกล่องดนตรีแน่นอนครับ ดูจากลายแขนลายมือนะ
Sweetheart,
เนื้อหนังอะไม่ใช่เป็นมนุษย์แน่นอน เหมือนจะเป็นแบบ
bless you.
เหมือนเป็นหนัง หนังพวก
Angel
เป็นปลาที่แบบไม่มีเกล็ดอะที่เป็นหนังอะ แต่ไม่ใช่เป็นเนื้อหนังแบบมนุษย์แน่นอนครับ แต่อยากเห็นนะ อยากเห็นมาก
sweet dreams rest
แต่เราแต่เกมเขาทำดีเทลแค่ให้เราเห็นแต่ที่เป็นแขนนะ เออ ร้องเพลงนี้จบเลยนะ ตอนแรกที่ผมเลือก ending อีกอีกฉากหนึ่งไป
I love you.
And I love you, Harry.
ร้องเพลงนี้ไม่จบครับ
Even today, so many years later, I still doubt whether I did the right thing. I lied to you for the first and last time. And even if it was to free you from pain, suffering, and death, I deceived you. But I've paid such a high price for my deceit, Nora. Fate has punished me with a long and sorrowful life, with no other incentive than my work. Because that is the only thing I have now, my dear old pal.